วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ เจ็ดสิบเอ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งความสงบสุข ในหัวข้อ อำนวยพรให้สงบสุข ในเดือนแห่งความสงบสุข ธันวาคมคือเดือนแห่งความสงบสุข ข้าพเจ้าได้บรรจุพลังแห่งความปิติ โชคดี มั่งคั่ง มงคล และดวงชะตาที่เก็บไว้ตลอดทั้งปีนี้ เข้าสู่เดือนแห่งความสงบสุข ในเดือนแห่งความสงบสุขนี้ ขออำนวยพรให้ท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัย ครอบครัวสงบสุข การงานราบรื่น ขอให้ความสงบสุขจงแพร่กระจายไปทั่วท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวของท่าน ขอให้ความสงบสุขจงแผ่ไปทั่วชีวิตและอยู่เคียงคู่ท่าน ขอให้เราจงจูงมือเป็นเพื่อนรู้ใจกันไปตลอดกาล และขออำนวยพรให้ท่านจงมีสิริมงคลไปทุกๆเรื่องในเดือนแห่งความสงบสุขนี้ ธันวาคมคือเดือนแห่งความสงบสุข ความสงบสุขคือมีความปรองดองและมั่นคง ในระดับสูงจนถึงฟ้าดิน และระดับต่ำจนถึงส่วนบุคคล ความปรองดองและมั่นคงคือรากฐานของทุกสิ่งทุกอย่าง ขอเพียงจิตใจคนเรามีความปรองดองและมั่นคง จึงมีการเจริญพัฒนาอย่างมีชีวิตชีวา และมีชีวิตที่ผาสุก ธันวาคมคือเดือนแห่งความสงบสุข ความสงบสุขคือกายและใจมีความอิสระเสรี กายและใจคือเพื่อนสนิทที่เป็นเงาตามตัวของเรา ชั่วชีวิตนี้ เพื่อนคนนี้อยู่เคียงคู่เรานานที่สุด มิตรภาพนี้จึงคู่ควรแห่งการถนอมรักที่สุด มิตรภาพนี้สามารถช่วยเราทำให้การอยู่ดีปรากฏเป็นจริงในชีวิตนี้ได้ และยังส่งเสริมให้เราไปดีในเส้นทางสัญจรช่วงต่อไป การใส่ใจสุขภาพของกายใจ คือภาระหน้าที่ขั้นพื้นฐานที่สุดของทุกคน นี่คือเส้นชีวิต ที่ให้ชีวิตประสบความสำเร็จ ธันวาคมคือเดือนแห่งความสงบสุข ทุกคนล้วนแบกรับภารกิจแห่งชีวิต และอายุขัยไว้ ภารกิจแห่งชีวิตของเรา คือการปรองดองสังคม ครอบครัว ธุรกิจการงาน และกายใจคือหน้าที่ของฉัน อายุขัยของฉันคือการถ่ายทอดความรักอันยิ่งใหญ่ ด้วยรักถนอมโลกดังชีวิตตน จึงฝากโลกให้เขาดูแล แบกรับภารกิจแห่งชีวิตและอายุขัยให้สมบูรณ์ ความสงบสุขจึงอยู่เคียงข้างเราอย่างยั่งยืนยาวนาน จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยแพร่วันที่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า